รับอาหารแล้วก็ รางวัลนะครับกลับบ้านขอบคุณพี่น้องนะครับ วันนี้ ถือว่าลานวงสุริยะ
เอาพี่น้อยเอา
คืนความสุขให้พี่น้องนะครับวันนี้
เอาไก่มาทางนี้เผื่อพี่น้อยจะได้กินไก่ได้
ก็
โอ้ยเดี๋ยว
ขออนุญาต
เคี่ยวไม่ได้
เอาเคี่ยวไม่ได้อีกแล้วโอ้ตายแล้วพี่ชายกู
ใช้เสียงเพลง กล่อมสัก 3 บทเพลงนะครับ ก็น่าจะมีความหมายนะครับและให้ท่านผู้เกียรติท่าน
เอา ให้เพลูกก็ได้นี่นายครับครับ
ได้ รับฟังได้นะครับ
ไอ้กินลาบเหมือนกันนะไม่ต้องเคี่ยว มันหักหมดแล้วนี่พี่
โอ้ยมัน
เกี่ยวได้หรอก
ข้างในมันไปหมดแล้ว
มันไปหมดแล้วมันผุหมดแล้ว หำแล้วมันไม่ผุนี่หำหรือมันก็ตามอายุมันเหมือนกัน
มันก็ไปกัน
ไม่เหลือ
แต่ถ้าไม่ยุบก็เท่าคน
ห่างแค่2 ปี ผมยังปังปัง
แม่นบ่
แน่น
ยามันกินได้บ้าง
ผมไม่ได้กินยานั่นอยู่กับหนึ่งร่างกายเราเนี่ย ถ้าร่างกายเราสมบูรณ์อาหารมันก็ขึ้นตัวใหญ่
มอบให้ บุคคลคนหนึ่งนะครับ ด้วยเสียงเพลงนะครับ เปรียบเธอเพชรงามน้ำ หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร ติดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร
มันได้เสียงตั้งไว้
อย่า มาแล้วอย่าช้ำโศ
มันจะให้มาข้างบนไม่ได้
ก
ครับพี่วินิต
ปล่อย
สวัสดีพี่
คนที่โลกร้องไห้ หยาดเพชร ติดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน
เราพ่อเป็นจิมมี่พี่วินิต
แม้นหยาดเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไว้วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกล